สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม มารับชมกับผมอีกหนึ่งคลิปนะฮะ คนขับรถไถนะครับ อยากลองนะฮะ ให้ลองสัก 2-3 เที่ยวนะครับ เขาขับได้อยู่แต่ขับตัวเล็กนะครับแต่ตัวใหญ่มัน ไม่เหมือนกันอะคือรถมันใหญ่กับเล็กนะฮะ มันค่อนข้างที่จะยากกว่าหลายเท่านะครับสำหรับรถใหญ่กับรถเล็กนะฮะ เกาแต่ข้างบนลงมาข้างบนอ่ะข้างบนอ่ะขึ้นอีก
เนี่ย
เกาบางๆอย่าเข้าไปลึก เกาสลบ <laughs> เกาสลบ นี่แหละมือใหม่นะฮะมือใหม่อยากขับ
อะไรใช่ไหม
โอเค
ยังนิ่งเลย เอา
<laughs> เอาไว้แค่นี้แหละเดี๋ยวผมแก้ไขเอา
ยังไม่นิ่ง
ถอยหลังมาก่อนติดไปเดี๋ยวโดนแท็ก
โอเค
ใจเย็นใจเย็น
ฟังให้ไม่ค่อยสนัดเลย
ฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ง่ายๆ สูงหน่อยอย่าไปกดลึกมากเดี๋ยวน้ำท่วมน้ำออกอยู่ ระดับนั้นแหละ
ขับยังไงให้นิ่มบ่
ก็เราขับเราไม่ได้ขับทุกวันจะมันนิ่มได้ไง จะไปเหมือนเขาขับมาทุกวันได้ไง ก็เหมือนกันนั่นแหละให้ไปขับรถไถก็เลี้ยงผ่านไม่เคยเก่งเหมือนกันนะ ต่างคนต่างถนัด อาชีพใครอาชีพมัน เราอยากเก่งทุกอย่างเราต้องหัดบ่อยๆขับบ่อยๆ
เออ เช้าเข้าไปฮิตาชิมาเดินไงเลยงงๆเลยครับ
บอกแล้วอย่าไปขับฮิตาชิเปลี่ยน control เลยเป็น control Cat ให้หมด control โบราณใครจะไปขับ control ฮิตาชิเนี่ย ไม่มีแล้ว
ของพี่เขาไง
นะ
ของพี่ทองดีไง
ก็นั่นแหละก็บอกให้แกซับไม่ซับ control เป็น control Cat เลยเผื่อวันไหนมีโอกาสได้ขับรถใหญ่มันจะได้ไม่งึกงัก ไปขับทำไม control โบราณโบราณงั้น control ฮิตาชิเนี่ยไม่มีใครขับแล้ว เขาเลิกขับกันหมดแล้ว เดี๋ยวนี้เป็นสากลหมดแล้วสากลคือ control Cat ใครๆก็ขับได้ ไม่ต้องไปงงมาก control Cat งานก็ต้องออกโหคิดทางงานแล้วต้องมาจำ control อีก มันปวดหัวนักนะ นี่ตักได้แค่มูลนั่นแหละ <laughs> ให้ตักเฉพาะกลางๆอย่างเดียวข้างๆเอาไว้ก่อนตักไม่ได้เดี๋ยวสลบหาตีนหายหมด ต้องเอื้อมถึงอยู่ไม่เป็นไร น้ำเริ่มออกแล้ว <laughs> จะคลองที่ปะเนี่ย ไม่ใช่
ไม่ใช่ เจ้าของที่คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเช้าไง
รู้สึกว่ายืนมองแบบนี้เหมือนจะเป็นพวกรถดำ
เออใช่
ไม่รถดำพวกรถแมคโครเนี่ยคนขับแมคโครเนี่ย ชอบมายืนดู
นิ่มจัดแข็ง
ค่อยๆวางนะครับไม่กล้าวางแรงเดี๋ยวกระบะ ฉีก <laughs> ว้าบ เอ้ย แต่อยากขับแบบนี้มันต้องสระใหญ่ๆนู่นน่ะสระ 2-3 ไร่นู่นน่ะตักตรงกลางอย่างเดียว แล้วก็สระไม่มีน้ำออกนะตักไปเลย ขับทั้งวันไปเลยนะ คล่องแน่ แต่นี่สระลูกเล็กนะครับผมมันต้องตักไปแล้ว
วอ วอมาค้าม
แต่ง slope ไปด้วย
วอมาค้าม
อันดับแรกนี่ถ้าอยากขับเนี่ยมันต้องขับให้มันคล่องก่อน แต่ง slope นี่ค่อยว่ากัน ถ้าขับไม่คล่องเนี่ยอย่าไปคิดเลยจะแต่ง slope ได้ <laughs> เออ มันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นแสแหมมันเป็นงึกงึกงักงัก ขับรถแบบปล่อยไฟ <laughs> ขับรถแบบปล่อยไฟมาลายพร มันเป็นแสแหมมันเป็นงึกงึกงักงักจังซีมันต้องถอน เรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะครับผม ตักหนึ่งคันใช้เวลาครึ่งชั่วโมง <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ คอมเมนต์มาเยอะนะฮะ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ